เีื่องวันกอกำลังทำการใ,ในบ้านเพื่อจะเสนอผลการออกเรื่างวันอย่างเป็นทางการผลการออกเรื่างวันหว,นหวยพัฒนาประจําวดที่เก้าสิอ็ดออกข้างวิธีเจ็ดเดือนธันวาคมสอ2 0ันสาวงวันเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข8 4 7 9 7 8 4 7 9 7 สี่เจ็ดเก้าเจ็ดส,สมเก้าเจ็ดเรางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข<อ>เก้าเ<อ>จ็เก็ลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็เลขหนงตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหาตัวค่อมาคบตามจำนวนป็นทีพ่อย ลำดับต่อไปเมนจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบวัพนักงานออกเลขวันได้ขึ้นมาประจำยุบก,อก่อนออกเลขรางวัลแน,นวคาดต่อไปขอเียนเซอร์นนคณะกรรมการผู้ตัดหน้าจากศูนย์การในลาสซางซาได้เกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเียนเซอร์อ เลขสามนำซัดเมนผู้เสียงโชคเลือกซื้อเอาสามนำซัดตัวหนึ่งหูเสียงเยลขรางวัลต้องถือสามนำซัดจะอยู่ในตำแหนงแ่งไหนก็ได้ซื้อหนึ่พันกีบที่ได้รับเงินรางวัลหกล้านกีบขอขอบใจน้ำทังขนาดกรรมาการในเวลานี้ในบานนำซัดก็ไม่ได้เหมือนกิ่งสลับกล้ยกันมาในบ้านนำซักกดเกรดตกลงสุวนรมาได้แสดงนำซัดครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งสงนำสัตว์ลิกมาหมายเลขหนึ่งสงนำสัตว์ลิกมาแนวอกาทต่อไปของเฮนเซิร์คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวาการสำนักง,งานนายกรัฐมนตรีได้เกียรติขึ้นกดปุ่วงหมุลิลวันเป็นขั้งที่สองของเฮนเซิร์เลขสองนำสัตว์เมนผู้เสียงสุขเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ตัวหนึ่งผู้เสียงเลขรางวัลต้องถือสองนำสัตว์จะอยู่ในตำแหน น้ำสัตว์ก็ได้สื่อต่อของทิ่สัตว์เคยกันไปมาในโรงยาบาลน้ำสัตว์ก็ได้ตกลงสุบนะครับแต่ในนอกเป็นขีดห้อยขัญพนักงานออกเปล่งมันได้แสดงน้ำสัตว์ขั้นที่สองได้แก่หมายเลขสามสี่น้ำสัตว์นิขหวงหมายเลขสามสี่น้ำสัตว์นิขหวงแนวข่าต่อไปขอเหียนเซินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบในเกี่ยขึ้นกดปลุกเล่นวันเป็นขัข้นที่สามขอเหียนเซิน ลเลขหนึ่งนามสัตว์เป็นผู้เสียงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ตัวหนึ่งผู้เสียงเลขรางวัลต้องถึกหนึ่งนามสัตว์ซื้อหนึ่งพันกีที่ท้ารางวัลแปดพันกีผมขอบใจน้ำพังขนาดกรรมการ คือจองก่งสลับควยกัปไปมาได้ะระดูตกลงโซงครับแต่นในรอเป็นขั้นที่3า่วยพนักงานออกเล่งวันในแสดงนำสัตว์ขั้นที่3ได้เก่หมายเลข0ู 01, นนำสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลข0ู 01, นนำสัตว์เลขป่าน้อยรายการเสียงเลขน้ำสัตว์เรื่องมารบสาม 6, 3, นำสัตว์เป็นเทียบห้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบมีสามนำสัตว์เลขหมายเลขหนึ uh, <produ> you ่งสองนำสัต <veterinar> ว <ian> <üf> <amba> ์เล็กมากหมายเลขหนึ่งสองนำสัตว์เล็กมากหมายเลขสามสี่นำสัตว์เล็กหวงหมายเลขสามสี่นำสัตว์เล็กหวงหมายเลขศูนย์หนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลขศูนย์หนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อยผลการออกเลขรางวัลกระมมาครบตามจำนวนเป็นขีห้อย ลำดับตัวไปไมันจะทำการดานมันคืนบทการออกเลขวมันตื่นอีกแค่หนึ่ง ผลการท่าผสมที่ผ่านไปแล้วนั้นก็แมนผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที่91ของวันจันทร์วันที่7ธันวาคม2ัน0าพิธีกรจะขอเทวนขนคืนให้ท่านผู้สมได้รับทราบกันตืบอีกข้างหนึ่งหลังวันที่1เลข5ตัวได้แก่หมายเลข8 4 7 9 7 8 4 7 9 7และเลข4ตัวได้แก่หมายเลข4 7 9 7 4 7 9 7และเลข3ตัวได้แก่ เลขจ็ดเ,เก้าจเจิต,จตเก้าเและเลข2ตัวได้แก่หมายเลข9ก้าจิต เก้าจและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แกใหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดจากนั้นสืบต่อออกเลขตำล้ขวานหรือเลขนำซัดสามทับสี่สิบออกสามข้างด้วยกันข้างที่หนึ่งได้แกใหมายเลขหนึ่งสองถือกับเลขนำซัดเลขมากหนึ่งสองถือกับเลขนำซัดเลขมากและออกข้างที่สองได้แกใหมายเลขสามซี่ถือกับเลขนำซัดเลขขวงสามี่ถือกับเลขนำซัดเลขขวงและออกข้างสุดท้ายข้างที่สามได้แกใหมายเลขศูนย์หนึ่งถือกับเลขนำซัด เลขป่าน้อยศูนหนึ่งถือกับเลขนำสัดเลขป่าน้อยท่าม้สม่านสามารถติดตามรับชมบการ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาของพวกเราได้ไหมในงวดต่อไปงวดที่92ของวันพัะย่วันที่10ธันวาส่งพัซาวเริ่มตั้งแต่เวลาสาวโมงป็นต้งไปผ่านทางธุรภาพแห่งซตดลาวซ่องหนึ่ง,าางมาฮ้อนนี้เวลาของการไทยทอดสดก็ได้หมดเวลาลงแล้วพิจีกรพร้อมด้วยทีมงาน่ายทอสดสุดโทรภาพแห่งซัดลาว,าวต้องขอลาทางผู้สมไปกรพบกันได้ไหมในงวดต่อไปสำหรับมินนี่สบายดี